โดนแล้วครับฟิตอาร์ตครับ โดนแล้วครับ นี่กัดที่โตเก้าแล้ว สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชครับ by การบูรนะฮะมากันเลยครับผมทริปนี้แมตช์เฉพาะกิจนะครับ เขื่อนลำแชะนะครับ พอดีมี พี่ครับนะแจ็คแจ็ควันนะฮะจะมาร่วมร่วมทริปด้วยนะครับวันนี้ เลยออก เฉพาะกิจครับกลางสัปดาห์เลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปรู้จักนะแจ็คกันนะครับผม ครับวันนี้ ได้รับเกียรตินะแจ็คครับมาลงเรือด้วยนะครับนี่ครับนะแจ็คแจ็ควันครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ได้รับเกียรตินะครับน้าบูล พามาลงเขื่อน เมื่อคืนก็ ไปลุยที่แซบในซอยมา
ครับผม
วันนี้ต้องมาชดเชย
<laughs>
<laughs> มาลองลุ้นกันดูนะครับว่าผลประกอบการเย็นนี้จะเป็นยังไง
ครับผม
ครับ
ครับผมวันนี้นี่ครับนะแจ็คเอาคันมาให้ลองนะครับ
เจ๊คลาสสิก
เจคลาสสิกนะฮะเวท สี่สิบนะครับผมสำหรับงานกระสูบครับ เดี๋ยวเราไป test กันครับว่า คันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ขอให้วันนี้ ลมไม่แรงฮะแต่เช้ามาครับลมลมมาแต่เช้านะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะรอดไหมฮะ
ทะเลลำแชะ
นี่ครับผม
กำลังมา
แจ็ควันนะครับ เจคลาสสิกครับ เวทสี่สิบครับเหมาะสำหรับงานกระสูบและงานกระพงนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูเหยื่อกันว่าเราจะใช้เหยื่ออะไรฮะ เตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับ มีคลื่นลมแรงพอสมควรนะฮะวันนี้ บรรยากาศยามเช้านะ ที่นี่เขื่อนลำแชะ อำเภอคอนบุรีครับโคราชนะครับจากห่างจากตัว จังหวัดมาแปดสิบห้ากิโลนะครับ ครับ เป็นเขื่อนที่นักตกปลานะ และเหยื่อปลอมทุกคนรู้จักดีนะครับ เขื่อนนี้สำหรับ คอชโดฮะกระสูบใหญ่ครับ มีให้เลือกครบครันนะฮะต้องการเล่นอะไรนะครับ นะครับ
ครับ
ขึ้นเรือแล้วครับ เดี๋ยววันนี้พาน้าแจ็คไปลุยนะฮะ หาปลากระสูบลำแชะกันนะครับติดตามชมนะครับจะมาแล้วครับ วอร์มเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะฮะนะครับ เช้านี้ที่ลำแชะครับ วันนี้
ครับวันนี้ มีโอกาสดีนะครับที่ได้มาลงเรือกับนี่เจ้าพ่อขับสิบสอง
<laughs>
<laughs> นบูลนะครับวันนี้พาอาสาลงมาลำแชะนะครับว่ามาตามหากระสูบนะครับ แล้วก็มีคันแจ็ควันมา present ด้วย
ครับผม
ไฮไลท์วันนี้ก็คือมีเหยื่อฟิตอาร์ต
ครับ
มาให้นบูลนะครับ มาเลือกใช้กันเลยได้เต็มที่เลยครับ
ได้ test กันเลย โอเคครับผมครับ
นะฮะหลังจากนั้นนบูลจะไปรายงานอีกทีว่าทั้งคันทั้งเหยื่อทั้งอะไรพวกนี้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ได้ลอง test แน่นอนครับ ติดตามชมกันครับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกๆคนครับผม warm เครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าหมายกันนะครับ ติดตามชมนะครับ วันนี้จะมาแล้วฮะ ขับสิบสองครับ พร้อมแจ็ควันนะฮะ มาเลยกันนะครับ โอเคครับ ไป ดูแล้วครับฟิตอาร์ตครับ ฟิตอาร์ตแผงเล็กแล้วครับนี่ครับ ดู action คันนะ เจคลาสสิกครับสี่ weight สี่สิบนะครับ กับเหยื่อฟิตอาร์ตครับของแจ็ควันนะฮะ โอ้โหฮะโอ้โหแรงดีครับ ติดดีครับติดดีครับติดยกเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ ฟิตอาร์ตครับฟิตอาร์ตครับแจ็ควันนะฮะ ดำตื้นๆนะครับ เหยื่อ ห้าเซนนะครับ นี่ครับ กระสูบตัวแรกครับ หลังจากประมาณยี่สิบนาทีผ่านไปนะครับ สร้างผลงานแล้วครับสุดยอดครับ แจ็ควันนะครับฟิตอาร์ตครับดำตื้นฮะนี่ครับ กับคันนะฮะนี่ครับ แจ็ควันนะครับ เจคลาสสิกครับ weight สี่สิบนะครับผม สร้างผลงานแต่เช้าครับไม่ผิดหวังจริงครับนี่ครับขอบคุณนะแจ็คฮะที่ให้ อุปกรณ์มา test นะครับ เยี่ยมครับ ถึงแล้วนะครับหลังจากมีคนบอกว่าแฮวฮะไม่แฮวนะครับวันนี้ สุดยอด นี่ นี่ครีมครับ แจ็ควันฮะสวยๆครับย้อนแสงไปนิดนะครับ โอเค ฮ่านะได้ present แล้ว นี่ครับ หลังจากที่โดนตัวแรกไปนะครับนี่คันนี้บ่งบอกเลยครับสำหรับสายหวานนะฮะ เวทสี่สิบนะครับ เล่นมันนะครับ คัน action คัน โค้งสวยมากฮะ แล้วก็เหยื่อนะครับ ฟิตอาร์ตนะครับ ผมเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะ ไม่เคยมีประสบการณ์กับเหยื่อของน้าแจ็คมาก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อนะฮะ แต่ว่าเอาลองลองใช้ครับ เกินความคาดหมายนะฮะ แอคดีนะครับ แอคดีครับ แอคดีเนี่ยสีส้มๆเหลืองๆนะฮะ สร้างผลงานนะครับ หลังจากส่งเหยื่อลงไปไม่กี่ไม้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานต่อไปครับ สุดยอดครับ แจ็ควันฮะ
เยี่ยม เยี่ยม โอ้มันมันกัด ดุเหมือนกันนะปึ๊ก
<laughs> มีผลงานแล้วครับ <laughs> ถึงแล้วลำแชะ นักตกปลาเงี้ย ได้ปลาก็จะดีใจนะ มีความสุขครับ ครับ นกติดมองครับเศษมองที่อยู่ที่ตอไม้นะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยน้องนกก่อน มองติดเต็มเลยฮะ ปล่อยไว้ตายแน่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เป็นอิสระ ใจเย็นน้องนก นะครับ เราจะปล่อยเขาเป็นอิสระนะครับ ไปแล้ว ช่วยได้หนึ่งชีวิตมาเลย
ไปใต้สุดเลย
หนีลมครับเข้าคลองครับ
อ่า
มาจอดเสวนากันอยู่
เอ่อ
กลางเขื่อนนะฮะ <laughs> ลำแช่ครับ สดใสเป็นบางวันครับ ไม่ได้สดใสเสมอนะฮะ <laughs> วันนี้
แต่ธรรมชาติสวยมาก แต่ถนนจะไม่ค่อยมีต้องขึ้นจี๊ปไปนี่ไปนู่น
มาแล้ว สมทบ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โดนแล้วครับ สวิงกันเนี่ย โดนแล้วไม้เดียวโดนเลยโคตรฟุก โคตรฟุก เอ๊ะ เย้ ถึงแล้วเราแชมป์นี่ไม้เดียวเลยครับ นี่ ไม้เดียวกัดเลยฮะ ฟุกมาก นี่ฮะ ชะโดลำแชะนะครับ โดนแล้วฮะ ถึงแล้วครับลำแชะนะครับ เที่ยงตรงครับ ในเวลาพักเที่ยงฮะ รอดแล้วนะครับ
แห้ว
สองประเภทนะ กระสูบหนึ่งชะโดหนึ่งฮะ รอดครับรอดครับรอดครับผม
เจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวเราพักไปขึ้นไปกินข้าวครับครัวแพน้องการก่อนนะฮะ พักเที่ยงนะครับ ลมแรงมากแล้วครับเดี๋ยวมากินข้าวก่อนครับครัวแพน้องการครับ ร้านอาหารครัวแพน้องการครับอยู่ริมเขื่อนลำแชะนะฮะ บรรยากาศดีครับร้านอยู่นี่ครับไป ริมเขื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน ครัวแพน้องการ ครับนะฮะ บรรยากาศดีครับครัวแพน้องการครับอยู่ริมเขื่อนลำแชะนะฮะ อำเภอคอนบุรีครับโคราชครับ จากตัวเมืองมา แปดสิบห้ากิโลครับนะครับแพนักท่องเที่ยวครับ มีสิบกว่าแพนะ แพคาราโอเกะแพเทคฮะ พาไปเที่ยวต้นน้ำเขื่อนลำแชะนะมีน้ำตกแก่งวังเต่านะ แพน้องกา บรรยากาศร้าน อาหารมื้อวันจากครัวแพน้องการครับนี่ครับ
ขอขอโทษหน่อยครับ
ครัวไก่นะครับ ลาบหมูนะครับ ไข่เจียวครับนี่ครับกำลังตักนะครับ ต้มยำไก่นะครับแซ่บๆครับนี่ครับยำครับ
บีโอครับ บีโอครับ
นะครับนี่ นะ <laughs> ครับ
นะสิงสิงอันนี้
สมาชิกครับ
สิงสิงสิง
วันนี้มากันสี่ลำนะครับ
เข้าสิง ถึงว่ารสชาติแปลก
บรรยากาศครับนี่ครับพักเที่ยงขึ้นมากินข้าวพร้อมกันครับตามภาษา เพื่อนพี่น้องนักตกปลาครับครับ
ๆแซ่บในซอยปะทะเตี้ยนขาซอย <laughs>
แม่ <laughs> ความสุขของนักตกปลาครับมาตกปลาด้วยกันครับพักเที่ยงก็ขึ้นมากินข้าวด้วยด้วยกันครับพร้อมกันฮะ เดี๋ยวรอบบ่ายว่างใหม่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รอดนะฮะ <laughs> มีเวลาครับรอบบ่ายนะฮะ
ดูดูแลแขกหน่อยนะครับ
สำหรับผมนะคนถ่ายคลิปนะฮะรอดแล้วฮะสองประเภทนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ
หาแขกมาฆ่าอยู่แล้วครับ
เอาเสร็จนะครับรอบบ่ายครับ ลงมาครับบ่ายสองครึ่งนะ พอมีเวลาอีกนิดหน่อยครับ แต่ลมยังไม่มีทีท่าว่าจะเบาลงนะฮะ วันนี้เจออุปสรรคครับลมแรงฮะ ตั้งแต่เช้าเลยฮะ ดีนะครับที่ว่ารอดมาได้ครับ นี่มากันสี่ลำนะครับ ออกไปแล้วหนึ่งลำ เดี๋ยวเรามาลุยกันรอบบ่ายครับ ครับ ออกจากกลับบ้านนะ เวลามีน้อยครับ ตัวอะไรครับ กระสูบใหญ่ฮะ กระสูบใหญ่ครับ สูบใหญ่ครับ โอ้ย สูบใหญ่ครับโอ้โห กัดที่โตเก้าแล้ว โอ้โห ว้าโหลขวาครับ ตัวนี้ โหลขวาครับ หน่อยแล้วครับ โตเก้าครับโต โอ้โห โอ้เริ่มเลยครับ เดี๋ยวออกมาให้ดูนะ โลขวาครับตัวนี้ อาเก้าครับ ครับ โตเก้าครับ เขียวฮะนี่ครับ ใสสวยงามนะ ไก่นะครับ อีชาย สับแชะสดใสเสมอนะครับ ได้แล้วคุยได้นะ ครับ สี่โมงครึ่งนะครับ ได้เวลาเลิกแล้วจริงๆยังไม่อยากเลิกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับเข้าร้านนะเปิดร้านนะ วันนี้หนีงานมาครึ่งวันแล้วนะทั้งวันแล้วนะเดี๋ยวรอบค่ำต้องกลับเข้าร้านนะ วันนี้ประสบความสำเร็จครับ ได้สามตัวนะฮะ เสียใจด้วยนะครับ ใครแช่งให้ผมแห้วนะฮะไม่แห้วนะครับ กระสูบสองฮะชะโดหนึ่งนะครับ เช้าได้เทสคันของแจ็ควันฮะกับเหยื่อ ของค่ายแจ็ควันนะครับผ่านครับโอเคเลยฮะเพียงแต่ว่าวันนี้อุปสรรคลมแรงฮะตีค่อนข้างยากครับลมแรงทั้งวันนะ ตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วตอนนี้สี่โมงครึ่งลมยังไม่เลิกนะ ดีนะที่เอาตัวรอดมาได้นะครับนี่ครับ นี่ฮะนี่ แจ็คนะครับฉลองฮะฉลองครับ ลำนี้ไม่แห้วนะฮะลำนี้นะครับไม่แห้วนะ
เผือกเผือก
โอเคนะครับเดี๋ยวเรือขึ้นขึ้นฝั่งก่อนนะครับ จบทริปนะครับ สำหรับทริปวันพุธกลางสัปดาห์นี้ครับ หนีงานตกปลานะครับ ต้อนรับ แจ็ควันนะครับนะแจ็คนะครับผมมาลองคันลองเหยื่อนะฮะ ประสบความสำเร็จครับถึงจะเจออุปสรรคคลื่นลมแรงนะฮะทั้งวันครับแต่เอาตัวรอดได้ครับวันนี้สามหน่วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเมนูเกี่ยวกับปลาที่ตกได้มาวันนี้ครับจะนำเสนอในช่อง YouTube นะฮะ แซ่บในซอยโคราชครับอย่าลืมติดตามกันนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย